พร้อมค่ะ
โอนได้ค่ะ
ปั๊มเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึง350
มาแล้ว
บาทใจเย็น เธอบอกไปเท่าไหร่ เธอบอกไปเท่าไหร่ก่อน
พี่เมื่อกี้น้องพูดเท่าไหร่
อ๋อ550ได้
ได้ค่ะ
550ได้คนนี้สวยมาก
ยังอยู่
ขายของทิปขายอะไรก่อนเอาไปขาย ประมูลได้ก็เอาไปเลยเงินอ่ะ
ใครสนใจ
คนละครึ่ง
สิ่งนี้ ประมูลในราคา 15 บาทเท่านั้น
เฮ้ยแป๊บนึงไม่เอา เอากำไรหน่อย
ประมูลตุ๊กตานะคะในราคา 20 บาทเท่านั้นนะคะจะไม่มีอีกแล้วนะคะ
20 บาท แป๊บนึง ประมูล ถูกมาก
20 บาทนะคะตุ๊กตาตัวนี้
ค่าฉลากฉันก็25 บาทแล้ว
เอาจริงเหรอ
ใช่
350 บาทเท่านั้น ตุ๊กตาตัวใหญ่ขนาดนี้นะคะไม่เอาไม่ได้แล้วนะคะพลาดจริงๆคุณพี่คะสนใจไหมคะ
ขายทิปมากอ่ะ ไหนดูคนดู
นี่ค่ะตุ๊กตานะคะ
อ่ะช่วยขึ้นช่วยค่ะ
พี่ชุดไทยพี่ชุดไทย
พี่ บอกเลย ไม่ได้แล้ว
ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว
350 บาทเท่านั้นจะมีที่ไหนอีกนะคะ
คุณงงปะน้องดุกดิกกูล่าสุดเอาไปประมูลกันแล้ว มิสแกรนด์
350 บาทเท่านั้นนะคะ
ลองพีที
มากค่ะ
เอาน้องดุกดิกของเซนกิกับน้องไดโนเสาร์ไปประมูลเรียบร้อยแล้ว
10 25 บาท
ประมูลทิปด้วย
25 บาทเท่านั้นนะคะ500
มี
บาทค่ะ500 บาทครั้งที่หนึ่งนะคะโอ้600 บาทแล้วเหรอคะ
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
6คุณพี่วันลบซื้อในราคา 550 บาทน่ารักมากๆเลยจัสมินมอบเลยค่ะ
มี คุณพี่วันลบซื้อในราคา 550 บาท 550
เอางี้
สุดยอดครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
แล้วนะคะอ้าวหนูจ่ายเงินก่อนลูก
เอาแล้วเมื่อกี้เอาเธอคิดว่าฉันเธอได้จริงๆไม่ใช่หรอฉันคิดว่าให้
จ่ายตังค์ค่ะลูกค่ะ ลูกสาว
ดู
ร้อยเดียวหนู
100 เดียวเท่านั้น ขายได้แล้วเธอ นางขายให้ฉัน550ตุ๊กตาเธอขายเก่งมาก สุดยอด
เราทำลายเธอหรือเปล่าเธอ
ไม่ ฉันจะขายอยู่แล้วเพราะว่าวันนี้ไม่มีที่เก็บเฮ้ยมึงผู้ชายหล่อมาก
ไหนคนไหน
นู่นผู้ชายหล่อมากมากับเมีย
ทุกคนเรื่องผู้ชายฉันไม่ยุ่งฉันหนี
คอครับ
เพราะทุกพื้นที่มีแต่แกรน